สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวเช้านะครับผมเนาะก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับประชาชนลาวแล้วก็ลาวextra นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับเป็นกลุ่มแนวทางของผมเองเนาะก็จะไม่มี แนวทางของอาจารย์ท่านอื่นนะครับในกลุ่มเนาะก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเนาะก็จะมีแต่แนวทางผมแล้วก็ หลากหลายแนวทางนะครับเกือบทุกๆแนวทางนะครับที่ นอกเหนือจากลงในช่องทาง YouTube นะครับผม ก็ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ก็สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆ ในเช้าวันที่สิบเนาะก็ถือว่าแนวทางเดินดีอยู่นะครับเนาะ ลาวประตูชัยนะครับรอบแรกเนาะก็อาจจะ อาจจะสกปรกนะครับผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยเนาะเพราะว่าผมเขียน ผลผิดนะครับพี่ๆอาจจะเลอะนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ลาวประตูชัยผมให้สามกับเก้านะครับผลที่ออกหนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปดนะครับ เก้า แปด เก้า แปดของเราไม่มีนะครับใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้า แปดนะครับผมมาสายรูดเนาะ ลาวสันติภาพนะครับให้สามกับเก้าเหมือนกันนะครับผลที่ออกสอง ห้า ห้า สอง สามนะครับ ของเราสอง สามไม่มีนะครับให้สาม หนึ่ง สาม หกเนาะเขาออกสอง สาม ก็ใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง สามนะครับ ส่วนลาวประชาชนเนาะประชาชนลาว ประชาชนลาวผมให้สองกับแปดไปนะครับผลที่ออกศูนย์ ห้า สามกับสาม แปด สาม แปด สาม แปดของเราไม่มีเนาะสอง สามให้แต่ว่า สาม แปดไม่ได้ให้นะครับเนาะก็ใครเอาสามไปเอเอาแปดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สาม แปดนะครับมาสายรูดอีกแล้ว ส่วนลาวextraนะครับผมให้สามกับเก้าเนาะผลที่ออกเก้า สอง เก้ากับเจ็ด สาม นะครับผม อืมเก้า สอง เก้ากับเจ็ด สี่อืมพูดผิดพูดถูกนะครับเจ็ด สี่นะครับเนาะก็สอง เก้าไม่มีนะครับใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง เก้านะครับพี่ๆ ก็สรุปแล้วถือว่า สายรูดนะครับมาทั้งสามรอบเลยนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆท่านใดที่ วิ่งรูดด้วยนะครับ สำหรับลาวเช้า ส่วนแนวทางของเช้าวันที่สิบเอ็ดเนาะ เช้าวันที่สิบเอ็ดนะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ ก็อย่างที่บอกเนาะแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตาม นะครับผม ของเรารอบแรกนะครับตีห้าสี่สิบห้านะครับ ตีห้าสี่สิบห้าลาวประตูชัยผมให้ศูนย์กับหกนะครับ ตัวเน้นหก เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ หกห้า อืม หกหนึ่งนะครับเนาะหกหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์หนึ่งนะครับตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับพี่ๆผมให้ศูนย์กับสี่ ศูนย์กับสี่ตัวเน้นก็จะเป็นที่ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สี่ห้านะครับผม อันนี้หน้านี้ก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไปเลย ส่วนประชาชนลาวนะครับประชาชนลาว ผมให้แปดกับสองนะครับพี่ๆประชาชนลาวแปดกับสอง แปดกับสองนะครับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นที่แปดห้า แปดศูนย์ สองห้านะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้ประชาชนลาวนะครับ ส่วนลาว extra นะครับลาว extra ผมให้แปดกับสี่ รูดสี่นะครับ ตัวเน้นสี่สอง สี่เก้า แปดเก้านะครับผม อันนี้ประชาชนลาวกับลาว extra นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในลาวเช้าเนาะก็มีพี่พี่ๆหลายท่านที่ติดตามนะครับก็ท่านใดที่ติดตามในแนวทางลาวเช้าก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมเนาะคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับกราบสวัสดีครับ